วันนี้ก็ เปลี่ยนยางหุ้มเพลาสี่ตัวนะครับ เปลี่ยนยางหุ้มเพลาสี่ตัว แล้วก็มาเช็คอาการเสียงหอนนะครับ หอน หอนอาการเสียงหอนมันหอนมาจากไหน นะครับ ผมก็ตอบไม่ได้ต้องรื้อดูนะครับ ตอบไม่ได้ว่ารื้อดูว่าอาการเสียงหอนอะ ไดชาร์จก็หอนได้ ปั๊ม power ลูกปืนแตกก็หอนได้นะ แล้วก็ ตัวตั้งสายพานของแอร์ก็หอนได้ นะครับ ลูกปืนตัวตั้งสายพาน timing ก็หอนได้ แต่คันนี้น่าจะเป็นที่ปั๊มน้ำนะ ฟังดูเอา ปกติมันต้องหนืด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 นะ อันนี้ก็ไม่มีเสียงคอแล้ว อืม อืมฟังเอาดังคืดคืดคืดเลย ถ้ารอบจัดจัดรอบเร็วๆมันจะหอนวู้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 นะครับ ปั๊มน้ำมันจะหนืด แล้วก็สายพาน timing สายพาน timing ดูลูกรอกตัวนี้นะครับ ลูกรอกตัวกดสายพาน timing หมุนได้เลยนะครับ หมุนได้เลย แสดงว่าสายพานหย่อน หย่อน สายพานมันหย่อนเกินไปนะครับ ต้องตั้งให้ตึงอีกสักนิดนึงนะ อนาคตข้างหน้าหย่อนมากเกินไป เดี๋ยวจะมี เอ่อ กระโดดข้ามร่อง ได้ เป็นไปได้หมดนะครับ เนี่ย เห็นตัวตั้งสายพาน ตัวตั้งสายพาน timing ไหม หมุนได้เลยเนี่ย จริงๆแล้วมัน มันต้องให้มันแน่นกว่านี้หน่อยครับ ตัว ตัว ตัวดันสายพานเนี่ย ครับ รวมไป รวมไปจนไปตีกับไอ้ พลาสติกด้านข้าง จังหวะที่สตาร์ทเดินเบา แล้วเราก็ลองดู ว่ามันกระพือเยอะขนาดไหนนะครับ กระพือเยอะ จนตีพลาสติกนี่ก็ลองตั้งกันดูสักนิดนึงนะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้าไอ้สายพาน timing อาจจะกระโดดข้ามร่องได้ นะ จังหวะตึงๆหย่อนๆ บางทีก็สายพานขาดไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ <coughs> สายพานขาดไปเลย เนี่ยดูรอยรอยที่สายพานมันตีนะครับ เป็นรูปเป็นร่างให้ดูเลยนะครับ พลาสติกที่ครอบ ครอบสายพาน timing อ่ะเอาไว้กันเป็นให้ดูกันเป็นแนวทาง วันนี้ผมจะตั้งสายพาน timing ให้ลูกค้าอีกนิดนึงนะ แล้วก็อาการเสียงหอนก็ต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำ เปลี่ยนเปลี่ยนปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมีเสียงดัง นะครับ แล้วก็เออไดชาร์จไดชาร์จ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะแก้ไขให้ยังไงนะครับ เพราะว่าเขาลองแหวน แหวนอีแปะมาเก็บเก็บสิบตัวได้เนี่ย เก็บสิบตัวได้ เพราะว่า มันไม่สามารถเอาที่จะขันเอาให้มันแน่นแล้ว เนี่ยครับขอนก็แก๊กก็แก๊กเลยข้างล่างนี่เอาผมไม่ได้คายนะ ผมคายแค่น็อตขา ตัวเกาะตัวนี้ตัวเดียว ตัวตั้งตัวตัวตั้งตัวนี้ก็ไม่มีปกติจะมีน็อตเบอร์สิบสองเพื่อให้ตั้งได้อันนี้ไม่มีครับมีแค่ตัวเดียวต้องใช้ แสลงโหนเอาเพื่อตั้ง นะขาล็อกก็ไม่มีตัวตั้งก็ไม่มีขาล็อกก็มี ขาล็อกตัวตั้งอ่ะไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวลื้อเดี๋ยวตั้งให้ นะครับจะลื้อยาวหน่อยนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนเอ่อยางหุ้มเพลาไปละสี่ตัวนอกในเลยนะ เปลี่ยนยางหุ้มเพลาไปขาดหมดละกระจุยกระจายหมด เปลี่ยนไว้ก่อนนะครับก่อนที่หัวเพลามันจะหลุดหรือไม่มีจาระบี มันก็จะหลุดได้แล้วก็ทำให้มันดัง จาระบีไม่มีก็เหล็กกับเหล็กสีกันก็ไม่เหลือแล้วครับ อ่ะอันนี้ก็เอาไว้กันดูกันเป็นแนวทาง ลองวิเคราะห์งานกันดู เนี่ย คืดคืดคืดเลยปกติมันจะหนืดปั๊มน้ำ หมุนเนี่ย จะหนืดอันนี้มันดัง ฟังดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องเอารอบจัดๆเอารอบจัดๆนี่หอน ดังวู้วู้วู้บูบูนะ อาการเสียงลูกปืนแตก นะครับ เอาไว้ดูกันเป็นแนวทาง ไดชาร์จเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะแก้ไขให้ยังไง ว่าจะแก้ไขให้ยังไงได้เพื่อขันให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวดูให้ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาแปลงไดชาร์จของรุ่นไหนมานะ น่าจะไม่ตรงรุ่นหรอก พอตูดไดชาร์จก็ไม่ตรงไอ้ปลั๊กไอ้สายไฟสองเส้นอะ ก็ไม่ตรงเขาก็แปลงปลั๊กมาก็เดี๋ยวแก้ไขให้ รายการคันนี้ก็ทำเก็บจะหมดละเออเปลี่ยนยางซีลวาล์วอาการเบื้องต้นที่ลูกค้าตั้งใจมาเปลี่ยนยางซีลวาล์ว แล้วก็มีอาการสะดุดนิดๆอาการสะดุดนิดๆก็ นะครับสายหัวเทียนผมก็ เปลี่ยนสายหัวเทียนให้สายหัวเทียน เปลี่ยนแล้วหายเลยจบเลย แล้วก็ฝาวาล์วผมก็พ่นให้ลูกค้าไป เวลาเหลือนิดนึงก็ พ่นให้ลูกค้ายางฝาวาล์วเปลี่ยนให้ใหม่ยางฝาวาล์วน้ำมันเครื่อง ยางฝาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยางซีลวาล์ว ยางยางยางซีลซีลจานจ่าย ยางซีลจานจ่ายข้างในเนี้ยต้องรื้อออกมาทุกชิ้นเลยนะไม่ให้เหลือเลยแล้วก็เปลี่ยนซีล ข้างในเนี้ย ขอแยกก็ลูกค้าก็จัดไปละแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ทำรอบเดินเบา ไปแล้ว กำลังเก็บรายละเอียดให้อยู่ นะ อ๋อแล้วก็เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องตรงนี้ เซ็นเซอร์จุกน้ำมันเครื่องเห็นไหม ใหม่งิบเลย ใหม่งิบเลยน้ำมันเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องมันหยดอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ไฟรูปกาน้ำมันเครื่องก็ไม่ขึ้น ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนผมดึงปลั๊กตัวเนี้ยแล้วก็จี้กับโครงรถอ่ามันขึ้นแสดงว่าตัวเนี้ยเสีย ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย นะครับ ก็ดูกันเอาไว้เป็นแนวทางอาการเสียงหอน ฟังดูอีกที นี่ขนาดมือมือหมุนนะถ้าสมมุติว่าตาร์ทเครื่องแล้วมันมันจะหอนหนักกว่านี้นะครับ การเสียงหอน แล้วก็ตัวตั้งสายพาน ตัวลูกลอกมือหมุนได้เลยดู เห็นไหมครับ มือหมุน จริงๆแล้วมันต้องกดให้มันไม่น่าจะหมุนได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างมันก็ ต้องแน่นกว่านี้ มันตีกัน เอาลองดูเอาไว้กันเป็นแนวทาง ค่อยๆทำค่อยๆวิเคราะห์รถเก่าแล้ว ทำก็เยอะแยะมากมายเก็บงาน หลายรายการมากคันนี้เอาถ้าจะทำต่อไปนะครับ พวกหม้อน้ำนี่ก็เริ่มแตกรายงานมาแล้ว หม้อน้ำพลาสติกเนี่ยเริ่มแตกรายงานแล้ว วาล์วน้ำเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของแท้ให้พัดลมเซ็นเซอร์ผมก็เปลี่ยนให้ละทีแรกต่อตรงมา พัดลมเซ็นเซอร์หม้อน้ำนะ อ๋อรายการเปลี่ยนก็ ถ้าจะเก็บก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาดูไดชาร์จไดชาร์จนะไดชาร์จ เออ แหวนอีแปะเห็นแหวนอีแปะเขาลองมาไหม ไม่รู้ว่าเขาแปลงไดชาร์จของรุ่นไหนมานะ แหวนอีแปะ อันนี้ผมยังไม่ได้คลายนะ มันยังไม่ได้คลาย เนี่ยมันขยับได้ แล้วก็ตัวตั้งปกติมันจะมีตัวตั้ง ตัวตั้งเอ่อ อยู่ตรงเนี้ย เป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวยาวแล้วมันไม่มีมีแค่น็อตเบอร์สิบสองตัว สิบสองแค่ยึดแค่ขาตัวนี้ตัวเดียว ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย ไม่รู้ว่าเขาแปลงไดชาร์จอะไรมาให้ นะอาการที่แกว่งๆก็เนี่ยแหละตามเนี้ย เนี่ย มัน ขาตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะไปขันให้มันแน่นได้ มันอาจจะสุดแล้วเขาลองอีแปะมา น่าจะ หลายตัวพอสมควร เกือบสิบตัวได้ ไม่รู้ว่าเขาแปลงไดชาร์จอะไรมาให้ อันนี้เหรอ อันนี้ไดชาร์จ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวผมขอคิดก่อน ไดชาร์จเนี่ย ได้ถอดออกมาละ อาการเสียงหอน หอนบูบู ฟังดู อันนี้เอามันไม่ชัดเท่าไหร่ ต้องไปจับปากกาดูนะ อาการเสียงหอน มันมือนึงถ่ายวิดีโออีกมือนึงมันจับก็ไม่ชัด ฟัง เงี้ย ชัดเลย อาการเสียงหอน เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ อาการเสียงหอน จับไมค์แล้วหมุนดู ฟังชัดๆ มันต้องหนืดนะครับ ดังกืดกืดกืด